สวัสดีค่ะ มาพบกับโอที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ แล้ววันนี้ก็มาพบกันกับ SUZUKI CELERIO สีแดงแบบนี้เข้ากับบรรยากาศหน้าร้อนแบบนี้สุดๆค่ะคุณผู้ชมค่ะ สีแดงเพิ่มพลังเพิ่มอำนาจแล้วก็ช่วงนี้นะ เป็นช่วงที่ฮอตฮิตกับฤดูร้อนแบบนี้มากๆ และคันนี้สวยมากๆค่ะคุณผู้ชม เป็น SUZUKI CELERIO 1.0 GL ปี 2021 นะคะ แล้วก็คันนี้นะ สวยมากๆ แล้วก็สภาพใหม่เลขไมล์น้อยมากๆค่ะคุณผู้ชม เป็นรถปี 2021 นะ เลขไมล์เพียง 8,000 กว่ากิโลเท่านั้นเอง เดี๋ยวพาไปชมความสวยของเขารอบคันกันค่ะว่าคันนี้สวยงามขนาดไหนกัน กระจังหน้าของเขานี่เลยค่ะ ก็เป็นดีไซน์ของ Suzuki อยู่แล้วเนาะ เป็นเส้นยาวเป็นพลาสติกแข็งแบบนี้นะคะ แล้วก็มีสัญลักษณ์ของ Suzuki ตรงกลางแบบนี้นะ ไฟหน้าของเขาเป็นหลอดไฟแบบฮาโลเจนโคมไฟใสๆสวยๆ ใหญ่ ๆ แบบนี้เลยไฟ หลอดไฟฮาโลเจนตัวนี้ก็จะเพิ่มความสว่าง เพิ่มความชัดเจนในการมองเห็น แล้วก็หาซื้อง่ายอะไหล่เปลี่ยนง่ายนั่นเองค่ะคุณผู้ชมค่ะในส่วนของยางคันนี้แล้วก็แม็กล้อของเขานะ เป็นยางเดิมแม็กเดิมจากโรงงานเป็นแบบฝาครอบกับล้อกระทะนะ ก็เรียกได้ว่าเป็น ล้อเดิมยางเดิมจากโรงงานที่ถูกคิดค้นมาอย่างลงตัวแล้วว่าเหมาะสมกับ ตัวรถแล้วก็การใช้งานที่ปลอดภัยมากๆ กระจกมองข้างของเขานะ เป็นสีดำแบบนี้เลยค่ะคุณผู้ชมเป็นสีดำด้านแบบนี้นะ ก็ดูตัดกันกับสีแดงได้ลงตัวนะ ไฟเลี้ยวด้านข้างอยู่ตรงนี้ ข้างๆตัวรถแบบนี้เลยค่ะคุณผู้ชมคะติดตั้งกันสาดกันแมลงมาแล้วเรียบร้อยสำหรับคันนี้ แล้วก็ที่พิเศษมากๆ นี่แหละค่ะโอ้ชอบมากเลยนะคันนี้เขาแต่งเบ้า ตรงมือจับเนี่ยเป็นสีดำแล้วก็ตัวนี้ สามารถเปิดได้แข็งแรงมากๆเลยมือจับของเขาดูแข็งแรงใส่กันรอยมาให้เราแล้วเรียบร้อย ก็เรียกได้ว่าเพิ่มความสวยงามให้กับตัวรถได้ดีอีกระดับหนึ่งเลยทีเดียว ด้านหลังของคันนี้ จุดเก็บสัมภาระก็สะอาดสะอ้านสวยงามแล้วก็ให้มา ในก็ถือว่าโอเค เหมาะสมกับตัวรถแล้วก็ได้พื้นที่ใช้งานที่เพิ่มมากขึ้นพอสมควร ด้านในก็ยังมีเป็นยางอะไหล่แล้วก็อุปกรณ์แม่แรงนะคะ ในคันนี้ก็มีมาให้เราครบถ้วนสมบูรณ์มากๆ เป็นอีโก้คาร์แต่ว่าก็มีล้ออะไหล่มาให้ครบถ้วนเลยทีเดียว ดูน็อตด้านหลังคุณผู้ชมขานี่ค่ะ น็อตไม่ขยับแบบว่าสีเนียนกริบแบบนี้เลยน็อตสวยๆแบบนี้เลยนะ ด้านหลังนี้ก็รับประกันได้เลยว่าไม่เคยชนมาแน่ๆสำหรับ SUZUKI CELERIO คันนี้นะ ที่ปัดน้ำฝนด้านหลังมีมาให้เราแล้ว แล้วก็นี่นะคะไฟเบรกดวงที่ 3 ด้านหลังก็เพิ่มมาให้เราแล้วเรียบร้อย เพิ่มการมองเห็นที่ชัดเจนเวลาที่เราค่ะเบรกในเวลาค่ำคืน ตัวนี้ไฟด้านท้ายก็สวยงามเข้ากับตัวรถมากๆ เดี๋ยวพาไปชมห้องโดยสารด้านหลังว่าคันนี้เขาเป็นยังไงบ้าง คันนี้ก็เป็นเบาะผ้าสีดำนะคะ ก็ เป็นสไตล์ของ SUZUKI CELERIO เขา ที่เป็น body ที่ดูเล็กกระทัดรัดขับขี่ง่ายขับขี่คล่องแต่ว่าภายในก็ดูกว้างขวาง เดี๋ยวโอขออนุญาตเข้าไปนั่งให้ชมด้านในนะคะ ว่าเป็นยังไงกันบ้าง นี่ค่ะ คันเล็กกระทัดรัดแต่ว่าด้านในก็ดูสะดวกสบายไม่อึดอัดเลยค่ะคุณผู้ชมนี่ป้าตรงเพดานของเขาก็เรียบร้อยสะอาดมากๆเลย ไม่มีรอยขีดข่วนใด ๆ ทั้งสิ้น นี่ ไปต่อที่ด้านหน้ากันเลยค่ะคุณผู้ชมว่าคันนี้เขาเป็นอย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวจะพาไปชมเลขไมล์ของคันนี้นะว่า ไมล์น้อยอย่างที่เคลมไว้ตั้งแต่ต้นคลิปหรือเปล่า ขออนุญาตสตาร์ทให้ดูให้ฟังเสียงเครื่องยนต์แล้วก็ให้ดูเลขไมล์นะคะ เลขไมล์ 8,393 กิโลเท่านั้นเอง รถปี 2021 ก็เฉลี่ยแล้วก็แค่ใช้งานมาไม่เยอะเลย คันนี้ก็เรียกได้ว่าคุ้มค่าคุ้มราคา แล้วก็ในส่วนฟังก์ชันวิทยุ FM อะไรของคันนี้ก็มีมาให้เรา พร้อมเลยนะ นี่เลย นี่ แอร์เป็นแบบปรับมือหมุนนะคะคุณผู้ชมค่ะ คันเกียร์ตรงเกียร์ของเขาก็อยู่ในระดับที่สะดวก นี่ง่ายต่อการใช้งานมากๆขอปิดก่อน เดี๋ยวไปชมห้องเครื่องกันต่อเลยค่ะว่าคันนี้เครื่องยนต์เขาสวยขนาดไหน หรือมีอะไรเพิ่มเติมเข้ามาให้เรา ไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ คันนี้เครื่องยนต์ 998 ซีซีนะคะ 68 แรงม้า รับประกันได้เลยค่ะว่าคันนี้ ประหยัดน้ำมันมากๆเลยในกลุ่ม Eco Car คันนี้ประหยัดน้ำมันสูงสุดถึง 23 กิโลลิตรเลยทีเดียวนะนี่สภาพเครื่องห้องเครื่องของเขาคันนี้ก็สวยมากๆ อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากๆค่ะคุณผู้ชม ไม่ว่าจะเป็นสติกเกอร์ต่างๆ ดูน็อตตรงนี้ค่ะคุณผู้ชมคะยังใหม่เอี่ยมแบบว่าเดิมจากโรงงานยังไงอย่างนั้น แบบนี้คันนี้ก็ยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากๆ ดูน็อตตรงนี้ค่ะคุณผู้ชมกระโปรงด้านบนนะ สีเดียวกันเนียนเรียบสวยงามแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็เหลี่ยมมุมน็อตก็ยังสวยงามเช่นเดิม สติกเกอร์ <laughs> ดูแผงประตูฝากระโปรงด้านบนนะ ไม่มีที่ติเลยค่ะ คันนี้บอกเลยว่า 10 คะแนนเต็มไม่หักเลยทีเดียว และที่สำคัญ คันนี้ราคาพิเศษมากๆ ได้รถปีใหม่นะ ได้ไมล์น้อย ยางใหม่ ยางปี 2021 ใช้งานได้อีกแบบยาวๆ ราคาพิเศษเพียง 299,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ 299,000 บาท เริ่มต้นผ่อนสบายๆ เพียงเดือนละ 3,800 บาท ในอัตราดอกเบี้ยพิเศษนานสูงสุดถึง 12 เดือนเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ คันนี้นะ สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ เอกสารครบอนุมัติไว โทรมาปรึกษา โทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้ที่เบอร์ 0868992225 เบอร์นี้โอรอรับสายทุกคนอยู่ แล้วก็สามารถแอดไลน์เพิ่มเติมมาคุยกันได้ ใครสนใจมาชมรถจริงได้ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ในคลิปหน้าโอมีคันไหนมาฝากแฟนเพจทุกท่านโปรดติดตามชมแล้วก็รอให้กำลังใจโอในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้โอขอฝากเจ้า SUZUKI CELERIO 1.0 GL ปี 2021 สีแดงสวยๆ แบบนี้คันนี้ไว้ด้วยนะคะ หากใครสนใจอย่าลืมโทรมานะคะ โอรอรับสายอยู่ค่ะ สวัสดีค่ะ